ที่ได้ Emperor นะคะ Emperor เนี่ยมันเป็นไพ่ของ คนที่แบบว่า เชื่อ มันขัดกับ Two of Coin เนาะบอกว่าไม่กล้าตัดสินใจ เป็นคนไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องในชีวิตในการงานในหน้าอะไรของเขาก็แล้วแต่เขาจะตัดสิน แต่เขาเป็นคนที่ ถ้าในอีกมุมหนึ่งคือของเขาเนี่ย ถ้าเขาได้ตัดสินใจแล้วเนี่ยเขาจะเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเขาว่าการตัดสินใจของเขาหรือคำพูดของเขาเนี่ยคือถูกคนอื่นห้ามมาว่า ความคิดเขาผิดนะไม่ได้เลย คนคนนี้ไม่ยอมรับนะไม่ยอมรับอะไรสักอย่าง นะเขาจะยึดมั่นถือมั่นกับตัวเขาเอง ความคิดเขาเองเป็นใหญ่สุดเลย Emperor เนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมนะยอมหักนะ ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ คุณเข้าใจไหม สมมติว่าเขาบอกว่าเฮ้ยมันต้องยอมเพื่อให้เรื่องนี้จบ อะไรเงี้ยเขาจะไม่ยอมนะ เขาจะยอมแบบพังพินาศไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ถือว่ากูเนี่ยเก่งกูเนี่ยชนะละ เขาจะเป็นคนแบบนี้ นี่คือลักษณะ อ่านตามลักษณะนะ ไม่รู้นะของใครไม่รู้ โอ้ตายตายตายนะคะ เพราะว่าโดยคนที่นักอ่านไพ่ทั่วๆไป เขาจะรู้ว่า Emperor เนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดมาใน energy ของใครก็ตาม หรือคุณไปดีลกับคนคนนี้คือเป็นคนดีลยาก นะคะบอกเลยดีลด้วยยาก เพราะว่าเขาไม่เชื่อคำพูดของใครเลยบนโลกใบนี้เขาเชื่อตัวเอง เป็นที่ตั้งนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ Emperor ได้หมด เขาจะไม่ฟังใคร มาดูพลังงานของคุณบ้าง โอ้ คุณเป็น10ถ้วย คุณอาจจะเติบโตมาอยู่ หรือว่าตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในครอบครัว เป็นพลังงานที่คุณอาจจะกลับไปอยู่กับครอบครัวคุณ หรือใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวคุณ พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องอะไรกันประมาณนี้นะ มีความสุขแฮปปี้ดีนี่ ส่วนมาก Emperor เนี่ยเป็นพวกที่มีอำนาจอะไรบางอย่างนะ เหมือนกับว่าถ้าเขาได้เป็นหัวหน้า ส่วนมาก Emperor จะได้เป็นหัวหน้า นะ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ นั่นแหละ พอเขาได้เป็นหัวหน้าเขาก็จะมีความ เขาเรียกเชื่อมั่นในตัวเองสูงเข้าไปอีกอะนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาไม่ลงให้ใคร นะ ไม่ยอมใครไม่ลงให้ใครประมาณนั้นอะ Emperor 10ถ้วยเนี่ยคือ มาดูคุณบ้าง โอ้10ถ้วย7ดาบ อือฮึ ได้ Hanged Man ด้วยนะ ตัวคุณตอนนี้คุณนิ่งดูสถานการณ์ และคุณไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นนะวอนแต่คุณก็ยังทำงานในส่วนของคุณอยู่นะทำงานเพื่อตัวเอง คุณเป็นคนทำงานเก่งนะ คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะทำไมถึงบอกงั้น Knight of Wands อัศวินถือไม้ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ คุณเป็นคนรู้ว่าตอนไหนควรนิ่ง ตอนไหนควรจะไฟท์ ควรจะทำ เจ็ดดาบเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบนะ ชอบการเซอร์ไพรส์ชอบให้มี ใครมาเซอร์ไพรส์หรือว่าชอบเรื่องที่แบบเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ในชีวิตนะ ไม่อยากตีว่ามีคนทำอะไรลับหลังคุณ แต่คุณน่าจะรู้นะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะดูคน ออกนะ เหมือนคุณรู้อะ แต่แกล้งนิ่ง แต่นิ่งนะคะ เหมือนแกล้งไม่รู้ไม่เห็นแต่จริงๆแล้วรู้นะจะเฉยๆนะคุณรู้สึกว่ามันก็ Hierophant เห็นไหม ฉลาดไม่ฉลาดล่ะนะคุณเป็นคนที่มีการศึกษาค่อนข้างดีนะ แล้วก็เป็นคนฉลาดชอบเรียนรู้ชอบหาความรู้ คุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรืออาจจะเป็นคนสั่งคนสอน ผู้อื่นชอบสอนชอบแนะนำทุกคนนะเข้ามาปรึกษาคุณ นะคะ แล้วคุณก็ให้คำแนะนำเข้าไปที่ดีด้วยนะ สามารถแก้ปัญหาได้จริง เอาไปใช้ได้ คุณเป็นคนเก่งในเรื่องการทำงาน ความสามารถรอบตัว คุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวนะตอนนี้นะไพ่ไม่มีอะไรสอดคล้องกันเลยนะคะ <laughs> ทั้งที่เป็นหัวข้อเรื่องราวของความรักแต่ทำไมสามเด็กแล้วไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวกับความรักมี